เธอวันพรุ่งนี้เขาเปิดห้างวันแรก
อืม
เธอคิดว่าคนจะเยอะหรือคนจะน้อย
ตอนนี้เยอะจะน้อยไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าคลินิกเปิดเมื่อไหร่กูจะไปหาหมอโทนี่แล้วก็ฉีดโบท็อกก่อนเพื่อนเลย
แล้วพรุ่งนี้เธออยากไปห้างไหม
ก็อยากอะ
งั้นเรามาพนันกันไหม
ว่า
คนจะเยอะหรือคนจะน้อยถ้าเกิดเธอชนะพนันเธอว่าคนน้อยใช่ไหม
อ่ะฉันว่าคนน้อย อ่า
งั้นฉันว่าคนเยอะถ้าเกิดเธอชนะพนันฉันจะยอมเสียตัวให้เธอพีร่างกายให้เธอ
อ่า ฉันต้องเป็นคนเล้าโลมอีกแล้วเหรอ
<laughs> ก็ถ้าเกิดสมมติว่าฉันชนะฉันจะปลุกปั้มเธอ
ทำไมผลประโยชน์มันไม่มีอะไรแบบว่าดีๆเลยวะ
โอเคไหมแต้มนิ้วโอเคโอเค
ไม่โออะ
เร็วแต้มนิ้วโอเค
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคนเยอะเธอก็ตามของเธอไปแต่ถ้าคนน้อยฉันขอกินหมูกระทะ <laughs> โอเคปะ
โอเคฉันเลี้ยงด้วยอ่ะแต้มนิ้ว
เออ โอเค
เธอว่าคนเยอะใช่ไหม
เยอะเอ้ยไม่ใช่คนน้อย
เออเออ นี่มาห้างต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> แต่งตัวสวยอยู่บ้านไม่ได้วันนี้มีโอกาสเดินห้างเราก็ต้องแต่งตัวสวยๆสิแต่งให้เต็ม
อืม
steam ใครทักไม่ทักไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูเดินออกมาจากบ้านหมาเห่าชิบหายเลย <laughs> วันนี้เราอยู่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ค่ะซึ่งเป็นวันแรกที่ห้างเปิดนะคะดูซิว่าคนจะเยอะไหม
แล้วอย่างห้างวันนี้เรียกคนเยอะไหมอะลองดู
ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> เงียบมากตัดสินใจมาเดินเพราะอะไรรู้ป่ะคิดว่ามันต้องมีของลดราคาแหละ mid-year sale อะไรอย่างนี้ไงเดินมาแต่ไกลน้องก็จำได้หนูชื่อลูกอะไรคะน้องอะไรคะ
มินนี่ค่ะ
ชื่อน้องมินนี่นะคะอะไรที่อยากใช้เอาไปใช้นะคะลูก
โอ้โหไม่มีคนเลย
<laughs> นะคะบางร้านก็หายไปบางร้านก็ <laughs> เจ๊งไปแล้วนะคะ
สงสัยคนยังกลัวโควิดกันอยู่เลยไม่กล้าออกมา
<laughs> เป้าหมายของฉันอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหน
จัดเปล่า ไปดูดีกว่า
เมียจ๋าห้างจะปิดแล้วกว่าเธอจะแต่งตัวเสร็จยังจะไปเดินจัดปาวอีกเหรอ
แหมให้กูเดินบ้างเถอะ ใส่เสื้อผ้าแบรนด์อะไรเหรอคะอ๋อจัดเปล่าบ้างอะไรบ้างค่ะชอบใช้แบรนด์เนมค่ะแต่ซื้อตอนไหนคะตอนเซลล์ 70% ดูซิจะมีไซส์ L ไหม จะมาซื้อตอนเซลล์เนี่ยแหละดีที่สุด
คิดถึงใช่ไหม
คิดถึงไม่ได้เดินมา2 เดือนแล้วว่า
ฉันก็คิดถึง
คิดถึงใคร
คิดถึงเธอสมัยเป็นนักศึกษาที่มาเดินแล้วก็ลูดดูอย่างเดียวไม่ซื้อ
อ๋อตอนนั้นยังไม่มีปัญญาซื้อนะคะคำว่าไม่มีปัญญานะคะ กลัวห้างปิดก่อนนะไปตรงอื่นก่อนไหม
ฉันอุตส่าห์ชวนเธอตั้งแต่เมื่อวานฉันคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะแต่งตัวเสร็จตอนทุ่ม 40
มึงไปด่าลูกค้าเลยค่ะคุณ
ทำไม
ลูกค้าบอกว่าให้รีบทำคลิปให้ด่วนดังนั้นไม่ผิดนะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นวิญญาณลอยผ่านไป
อยากจะบอกว่า sale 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 และก็เซลค่ะ
โอ้ยชั่วโมงนี้ถ้าไม่เซลล์ก็ขายไม่ออก
แต่ฉันไม่ต้องเซลนะฉันขายได้
สรุปวันนี้คนเยอะหรือคนน้อย
ก็ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีในการเดินถ่ายรูปมาก
เพราะ
ไม่มีคนห้างนี้เป็นของเรา
<laughs>
ภูมิใจมากได้แต่งตัวสวยใส่รองเท้าส้นสูงคิดถึงรองเท้าส้นสูงมากคิดถึงกระโปรงมากคิดถึงเมคอัพสวยๆมากติดอยู่อย่างเดียวแมสบังความสวยไปครึ่งหนึ่ง
แวะทำไมจะซื้อเหรอ
แวะมาหาของรีวิวราคามันแพงไงก็เลยมาแกะดูแล้วถามว่าพี่คะ tester มีไหม
ทำไม
จะเอาไปรีวิว ไม่มีตังค์ซื้อ
สวยไม่ลงทุนนี่เอง ป้ายยาป้ายยา
ป้ายยากูแล้วไงล่ะ
อยากให้คุณวิทย์ลองเพราะว่า
อยากให้คุณวิทย์ลองแค่นี้ผู้หญิงก็ติดจะตายห่าอยู่แล้วนะแม่
วันที่หนึ่งเหมือนกันที่เปิดพร้อมกันกับ Miss Dior วันนี้เป็นสวัสด Elixir
ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
ล่าสุด
มันเหมือนกับอะไรนะแม่บอกใหม่สิ
Elixir เนี่ยจะเป็นเหมือนน้ำอมฤตเลย
เหมือนน้ำอมฤตนะคะ
ใช้หยดไปใครได้กลิ่นลุ่มหลง
แต่ถ้าฉีดใส่ผมอ่ะมันจะเหมือนน้ำโพลาริส
คุณวิทย์พูดไปนะนี่
โอ้ ดมสิหอมไหม
คุณวิทย์จะซักเสื้อนะจะให้พิสูจน์ว่าติดเสื้อจริงๆ
หอม ติดเสื้อจริงๆฉีดขนาดนี้แล้วไม่ติดเสื้อก็บ้าแล้วล่ะ
ขนาดนี้แล้ว ป้ายยาขนาดนี้แล้วบอกราคามาหน่อยครับ
ขวดนี้เท่าไหร่คะแม่
ขวดนี้ 5,700 ครับ ราคาลด
5,700 บาท
10% เหลือ 5,130
ขวดเมื่อกี้ล่ะ
7,000 ลดแล้วก็จะเหลือ 6,300
ดังนั้นนะคะ มี tester ไหมคะ
ขอบใจนะเจ้าเมียจ๋าแต่งตัวก็ช้าห้างจะปิดแล้วฉันไม่ได้เดินไปดูคอมพิวเตอร์ที่ฉันอยากดูเลย
ไม่ต้องดูอะไรหรอกดูกูเนี่ยแหละ
<laughs>
สวยไหม
เอาไปทำอะไรหาประโยชน์จากมันได้ไหม
ถ้าหาประโยชน์ไม่ได้ฉันจะสูบบุหรี่แล้วก็ใช้เป็นที่แคะบุหรี่
โอเคจะหาได้แล้วอันนี้สวยดีจ้ะ
สวยเนาะอันนี้หอมกว่า
เก่งเนาะใส่หน้ากากอนามัยยังดมได้
ก็ฉันไม่ได้เป็นโควิดนี่ <laughs> ก็ไม่น่าไม่ได้กินแล้วได้กินอยู่ใช่ไหม
ยังได้กินอยู่
เร็วๆสิคะห้างจะปิดแล้วค่ะ
ค่ะ
เร็วค่ะอันนี้ด้วย
ค่ะ
เนี่ยของใหม่
ของใหม่
อันเนี้ยกูไม่ได้กินของจริง
เบาไป
<laughs> เบาไปเบาไป
อันนั้นเบาไปไว้ที
ฉันอยากได้กลิ่นนั้นน่ะ
กินอะไรอ่ะกินสาบ MadamPam มาดม
ที่เธอเคยบอกว่าจะทำมาเทียนกลิ่นมาดาม
อ๋อมีกลิ่นมาดามไหมคะ
โอ้หายาก limited
Limited Edition นะคะ
อันนี้เลิศมากหรูหรามากแล้วก็กลิ่น signature
ขวดสวย แล้วกลิ่นมันหรูหราปะล่ะ
ใช่เอาขึ้น มากหอมหวานแบบ
<laughs>
peony
แล้วทำไมกูไม่ได้กลิ่นแล้วล่ะ พนักงานที่นี่ดูแลลูกค้าดีเกินไปนะคะห้างจะปิดเขาบอกว่า5 นาทีไม่ยอมคิดตังค์ให้กูสักทีจะหาส่วนลดให้กูให้ได้กูบอกไม่เป็นไรห้างจะปิดแล้วกูไม่เอาส่วนลดก็ได้ ก็ไม่ยอม
นี่ นี่
อะไร
ซื้อเทียนยังไงราคา 6,000 กว่าบาทฮะ
เอายิ่งเชียร์กูก็ยิ่งซื้อแหมอัดอั้นไม่ตั้งหลายเดือนแล้วอ๋อที่ถามว่าซื้อเยอะทำไมรู้ป่ะเอาของแถม
ดีนะที่เธอเป็นผู้นำครอบครัวและเธอเป็นคนหารายได้ล่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตังค์ฉันแล้วเธอเอาตังค์ฉันไปซื้อเทียน 6,000 กว่าบาทเนี่ยฉันจูงมือเธอไปอำเภอเลยนะ
ไปทำไมอ่ะ
เซ็นใบหย่า
จดทะเบียนยังไม่ได้จดเลยมึงจะมาหย่าแล้ว คุณวิทย์ขา
ทำไม
อย่าหย่าเลยค่ะทะเบียนยังไม่ได้จดเลยนะคะคุณจะหย่าแล้วเหรอคะ นั่งรอก่อน
สุดท้ายนี้ขอบคุณเธอมากเลยนะจ๊ะ
เรื่อง
ที่พาฉันมาตอนเนี้ยเขาปิดกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมปิดกันหมดแล้วเนี่ย
ห้างขามึงพลาดแล้วล่ะกูซื้อของนะ กูซื้อของนะมึงรีบปิดเองนะช่วยไม่ได้นะ
ก็รัฐบาลยังเคอร์ฟิว3 ทุ่มห้างปิด2 ทุ่ม
อ่ะเคอร์ฟิว4 ทุ่มแล้วจ้า
อ๋อเหรอ โอ้เสียดายอ่ะอดเดินช่างมันเถอะ
อุ้ยเดี๋ยว แม่คะหัวเขารู้หมดเลยค่ะว่าหนูซื้อไปเท่าไหร่ขายและแอบหัวซื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาขอ refill <laughs> ไปเล่นที่บ้านได้ของสมใจและอ่ะวันนี้เที่ยวกลับบ้านกับวันแรกกับการห้างเปิด
เฮ้ยมันมาจากไหนถุงเนี้ย
ฮะ
ไหนบอกไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเขาให้ดูเฉยๆ <laughs> และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสบายใจละไป กลับบ้านสิไปไหนล่ะกลับบ้าน
ฉันจะนอนนี่ฉันอยากเดินฉันยังไม่ได้เดินเลย
งั้นเดินไปกูกลับบ้านก่อนนะ
ขับรถเป็นเหรอ
ไม่เป็นนั่งแท็กซี่สิ
<laughs>